ไม่ต้องค่ะ ทีวีไม่ต้อง สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะ แป้งก็ได้ที่แล้วเนี่ยค่ะ นุ่มแล้วค่ะ อันนี้ก็ไส้นะคะ ที่ป้าปั้นไว้ อันนี้ก็ใบตองนะคะ อันนี้คุณป้าก็ คุณป้าก็จะปั้นนะคะ อันนั้นปั้นไปแล้ว ปั้นแล้วนะคะอย่าปั้น ปั้นนะคะ ปั้นแล้วก็จะห่อค่ะ เอามาห่อนะคะ เนี่ยค่ะห่อค่ะ ห่อ ห่อให้มิดนะคะ เนี่ย แล้วก็เอาไปใส่น้ำมัน ไปใส่ในน้ำมันนะคะ เนี่ยน้ำมันอร่อยค่ะ ตอนนี้นะคะ อันนี้ห่อไม่ได้
ลูกใหญ่มากเลยค่ะ
ลูกใหญ่ค่ะ ตอนนี้คุณป้าก็จะห่อให้ดูนะคะ เนี่ย นี่ค่ะ
ทำกระทงให้แหลมๆใช่ไหมคะจับกระทงให้แหลมๆ
ใช่ใช่ใช่ค่ะทำแบบนี้ค่ะ
ไม่ต้องรีบหรอกแค่
นะคะ เนี่ยค่ะ ห่อนะคะ เนี่ยค่ะห่อค่ะ ห่อลงไปนะคะ เนี่ยค่ะ กดลงไปนะคะ แล้วก็นี่มาเลยค่ะ แล้วก็นี่มาเลยค่ะนี่ค่ะ
พับซ้ายพับขวาเสร็จเลย
แล้วค่ะค่ะ แล้วก็เหน็บเลยค่ะเหน็บเหน็บนี่ค่ะเหน็บนี่ค่ะ
จานนี้ก่อนค่ะห่อเสร็จแล้วก็เป็นรูปทรงแบบนี้
ค่ะ เดี๋ยวคุณป้าก็ฝีมือไม่ห่อไม่ค่อยจะสวยเท่าไหร่ คุณป้าจะทำไปทอดกฐินนะคะ
ทำกระทง
เนี่ยค่ะ
ทำกระทงแหลมๆ
เนี่ยค่ะ เนี่ยนะคะ เนี่ยค่ะ แล้วก็
กระทงแหลมๆจะทำให้นมสวย
เนี่ยค่ะ ค่ะ
ขนมเทียนมันจะนมสวยตั้ง
นี่แช่น้ำมันไว้นะคะ คุณป้าห่อลูกใหญ่มากค่ะ ห่อหนึ่งสองคำนะคะเนี่ยคำเดียวไม่ได้เลย เนี่ยกดลงไปตรงนี้นะคะเนี่ยค่ะ แล้วก็บีบลงไปนะคะ เนี่ยค่ะ แล้วก็พับตรงนี้หน่อยนะคะ มันเกินไปนะคะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ นี่นะคะ นี่ แล้วก็ยัดเข้าไปค่ะ ถ้าหากว่าไม่ตองมันยาวก็ตัดได้
โน้มแหลมสวยเลยค่ะ
เนี่ยค่ะ แค่นี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวค่อยมาดูกันใหม่นะคะ
ตอนนึ่งเสร็จใช่ไหมคะ
ตอนนึ่งเสร็จค่ะ นี่คุณป้าก็
ขอเวลาห่อก่อนนะคะ
ค่ะ นี่ค่ะห่อเสร็จแล้วนะคะ คุณป้าห่อเสร็จแล้วค่ะ เนี่ยได้ได้ซึ้งหนึ่งนะคะ เนี่ย เดี๋ยวพอสุกแล้วค่อยมาดูกันใหม่นะคะ
อ่ะ
นี่น้ำเดือดแล้วนะคะ ขนมเทียนไส้เค็มค่ะของอร่อยอร่อยนะคะ งานกฐินค่ะเดี๋ยวนึ่งเสร็จแล้วเจอกันใหม่นะคะนึ่งสามสิบนาทีค่ะ นี่นะคะขนมเทียนที่คุณป้าห่อนึ่งแล้วสุกแล้วนะคะนึ่งสามสิบนาทีค่ะ จะไปงานกฐินนะคะนี่ค่ะแกะแล้วค่ะแกะแล้วนะคะเนี่ยสวยไหมคะขึ้นเงาเลยเดี๋ยวคุณป้าให้ดูไส้นะคะ
ลูกใหญ่มากเลย
ลูกสองคำนี่ค่ะไส้เน้นๆเลยค่ะอุ้ยมันร้อน
ไส้นี่หอมพริกไทย
มันร้อนมากค่ะมันร้อน มันร้อนนะติดช้อนเลย
อืม จ้ะ เดี๋ยวมาติดมือไส้นี่หอมพริกไทยแล้วก็หอมแดงหอมมากเลยนะคะ เวลาเคี้ยวเนี่ย
ไส้เยอะมากเลย
อืมไส้ลูกใหญ่มากเลยค่ะ นี่ค่ะเวลากินต้อง ธรรมดาจะกินคำเดียวใช่ไหมแต่นี้ต้องกัดสอง
ไส้แตกเลยนะ <laughs> เพราะว่าเพราะว่าไปตัดมันกำลังร้อน
อืม
นะคะเนี่ยของคุณป้านะคะคุณป้าจะจะไปงานกฐินค่ะทำสองไอ้ทำโลนะคะนี่ยังห่อได้ซึ้งเดียวนะคะเนี่ย
ยังหอมไม่หมด
ยังห่อไม่หมดอีกเท่านี้นะคะเดี๋ยวจะไปงานกฐินพรุ่งนี้ค่ะรับบุญกับคุณป้าด้วยนะคะถ้าอยากใครอยากใครทำก็คุณป้า
ใครอยากท
ก็จดคลิปไว้ที่ ที่ใต้คลิปนะคะสูตรนะคะคุณป้าก็ทำไปทำบุญค่ะคุณป้าชวนเที่ยวชวนกินนะคะนี่ค่ะ นี่นะคะโอ้โหไส้เยอะมากมันร้อนค่ะคุณป้าตัดเลยนะ
ำไส้ทะลักเลยค่ะ
ไส้ทะลักเลยนี่ค่ะนี่นะคะ
จ้ะ
ลูกใหญ่มากค่ะลูกสิบบาทก็คงขายไม่ได้ <laughs> สวัสดีนะคะคุณป้าทริปหน้าเจอกันใหม่นะคะเผื่อว่าคุณป้าจะทำอะไรอีกค่ะ สวัสดีค่ะบ๊ายบาย
รอชมขอบคุณขอบคุณ
ขอบคุณนะคะคนที่มาดูนะคะ สวัสดีค่ะ